สนับสนุนโดย Lenovo
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ นับว่าเป็นเกมยอดฮิตจริงๆสำหรับเกม OverWatch ที่แม้จะเปิดตัวไปเมื่อกลางปี สองพันสิบหก จนมาถึงต้นปี สองพันสิบเจ็ด เกมจากค่าย Blizzard นี้ยังเป็นเกมที่นิยมกันอยู่และด้วยความฮิตเนี่ยฮะ มันจะมียอดผู้เล่นรวมทั้งหมดทะลุมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเป็นที่เรียบร้อย จากข้อมูลบน Twitter ของ OverWatch เองครับ ได้มีการโพสต์ข้อความว่าณตอนนี้ตัวเกมมีผู้เล่นทะลุ ยี่สิบห้า ล้านคนเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับโฆษณาเกมเล็กน้อยว่าโลกยังต้องการฮีโร่เช่นคุณมาร่วมสนุกใน OverWatch อีกด้วย สำหรับตัวเลขนี้ถือว่าเยอะมากจนน่าประทับใจทีเดียวครับ ที่มีผู้เล่นให้ความสนใจกันมากมาย และตัวเลขในปัจจุบันนี้ก็เพิ่มขึ้นอีก ห้า ล้านคน เพราะถ้าหากย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคม สองพันสิบหก ก็มีรายงานอัปเดตว่ามีคนเล่นจำนวน ยี่สิบ ล้านคนด้วย และการที่ผู้เล่นเพิ่ม ห้า ล้านคนในเวลา สอง เดือนกว่าๆ เรียกว่าไม่ธรรมดา ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ขอแนะนำว่าให้ลองเล่นกันเลยครับ เพราะเป็นเกม เอฟ พี เอส ที่ต้องใช้การวางแผนเหมือนเกม เอ็ม โอ บี เอ อีกทั้งยังมีกิจกรรมสนุกๆจากตลอดปีนะฮะ โดยในตอนนี้มีกิจกรรมตรุษจีนที่มีการเพิ่มสกินเท่ๆ ไอเทมแต่งหล่อสวยนับร้อยชิ้น และโหมดยึดธงโดยกิจกรรมดังกล่าวจะสิ้นสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ